ปิ่นเก็จมณีลั่น ไอ จี Story อ่านแล้วมีสะดุ้งเลย จากประเด็นคู่รักคนดังยุค เก้าสิบ เซ็นใบหย่า ทั้งที่ครองรักกันมานานเกิน ยี่สิบ ปี ทำให้ชาวเน็ตส่วนใหญ่ค่ะ พุ่งเป้าไปที่คู่ของนักร้องชื่อดังเจเจตรินกับภรรยาหุ่นแซ่บปิ่นเก็จมณี และเมื่อเข้าไปส่องโซเชียลของฝ่ายหญิงที่ลงภาพเมนูอาหาร ก็มีสามีเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวกันอยู่เช่นเดิม ขณะที่โคนันเมืองไทยต่างทำหน้าที่จับสังเกตทั้งภาพข้อความรวมถึงคำใบ้ทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ต่างๆตามมาและวันนี้ปิ่นเก็จมณีลงภาพคนสนิทและสุนัขแสนรักพร้อมแคปชั่นว่ากำลังใจที่ดีที่สุดมาจากตัวเองสร้างได้ทุกวัน ซึ่งก็มีคนบันเทิงมากมายค่ะ เข้ามาร่วมส่งกำลังใจแน่น ไอ จี จนล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่ลูกสามสุดแซ่บได้แชร์ ไอ จี Story ที่เขียนไว้ว่าถ้าเขารักเราจริง อะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจ เขาจะไม่ทำ แต่ถ้าเขาทำนั้นเพราะเขารักแค่ตัวเขาเองส่วนที่ปิ่นโพสต์และแชร์จะเกี่ยวกับการถูกโยงคู่รักเซ็นใบหย่าหรือไม่ คงต้องติดตามต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ